สวัสดีค่ะ JK โน๊ะขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินที่เจ้าของขายเองนะคะ เห็นพื้นที่กว้างๆแบบนี้นะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะทุกท่าน มาฟังรายละเอียดต่อกันเลยค่ะ บ้านสองชั้นนะคะ พร้อมที่ขนาด หกสิบสาม ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนสี่เลนเลยค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านทรายมูล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ ค่อนข้างมีอายุกันหน่อย แต่ตัวบ้านนี่เรียกได้ว่าสภาพยังใช้ได้นะคะ อยู่ได้เลยค่ะ สี่ห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้สองคัน ชั้นบนมีระเบียงและใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับราชภัฏเชียงใหม่แค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากสี่แยกขึ้นอำเภอปาย หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ เจ้าของขายเองในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น สนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดชมได้นะคะ หรือต้องการคุยเจรจาโดยตรง โทรเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อเจ้าของแปลงนี้เลยค่ะ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ